เฮ้ย Storm Hammer เอ้ยพี่อย่าตีผมนะ
เฮ้ยเฮียโคตรเท่แล้วมึงฟันกูทำไมล่ะ
เสียงแปลกๆปะวะเสียงว่าเสียงมาแปลกๆปะ
ไม่ต้อง
มันค้อนนะพี่มันค้อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Storm Hammer
พี่พี่
เฮ้ยเนี่ย <laughs> โทษครับโทษโทษครับ โทษครับโทษครับ
ไอ้ดาวมึง
เออ
เสียงค้อนอะ
เสียงมันค้อนนะ
ติดไหม
ถ้าขี้ใส่กูนะ
ติดติดไหม
ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดครับ
แม่งรถโคตรเยอะอ่ะ
เข้ามา
ดูซิดูซิดูของนะซิใช้ของเยอะไหม นี่ครับ
พี่บิลลี่สวัสดีครับ
นี่ครับ ปั๊บปั๊บ ขวานเรื่องสองมันดูกระโหลกจังวะ เลือดเยอะไหมเลือดเต็มปะ
ไม่เต็มไม่เต็ม
มันมันมันพอสามสิบห้า damage ไหมพี่จะลองขวานเวลสองขอลองหน่อยได้ปะ ทีเดียว
เออไม่ไม่แล้วมันมันมันลดพิษได้ดิ
ไม่ไม่โดนบ้า
เอ้า
ลดเหรอ
ใช่ก็มันบอกมีพิษไม่ใช่เหรอ
ลดไหม
ไม่ลดไม่ลด
เออใช่ปะ
จะบอกนะ
ทีเดียวครับน้อง ขอขออนุญาตขิง <laughs> ไม่ลดใช่ปะ
ไม่ลดพี่
เอามาแค่อย่างละหนึ่งพอ
เทป่ะน้อง
พี่วิลลี่สวัสดีครับ
เทป่ะ
น่าจะผมก็จะหมดวันต้องเอาไปไปไปปลูกแล้วต้องไปซื้อมา
เฮ้ยพี่บิลลี่ พี่เวลสองแล้วเหรอ
ถูกครับ
อ่าโคตรตึง
ต่อเลยอ่ะ
กระเป๋าเก้าสิบ
กูควรต้องพกเพนด้วยงานแต่งอ่ะกูรู้กูสัมผัสได้ <laughs> กูสัมผัสได้กูดูทรงแล้วเอดีกูก็น่าจะได้ใช้ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนชุดดีกว่า คือแบบลมดีอ่ะ
พี่วิลลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่ทีอ่ะพี่กี่ทีอ่ะ
ทีเดียวครับ
ใช่เหรอทีเดียวขึ้นเลยเหรอ
ทีเดียวครับน้อง
โอ้โห
พี่คือพี่คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอเคพี่โอเค
พี่คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะน้อง
ขายของน่ะ
โหทีเดียวอ่ะ
เราอะทำอะไร
ขอมาทำโปร
กับใครบาก้าเหรอไอเด็กเหี้ย
มึงเป็นสีเหี้ย
เออด่ากูทำไมอ่ะ
มึงด่ากูก่อนอ่ะ
เอ้ากูไม่ได้ด่ามึงซะหน่อยด่าลูกกูทำไมอ่ะ
เปอร์กูขอจริงๆเถอะวะมึงไปลุยนาไปลูกกูดีกว่า
ทำไมไม่เห็นมีติดพิษเลยวะ
มาไปงานแต่ง
ไปพังปะล่ะ
พังเฮียอะไรงานเขาไอ้เฮีย
เฮ้ยพี่บิลลี่ พี่บิลลี่
ต้องพังน้อง
พี่บิลลี่
แป๊บนึงไอเซนไม่เห็นไม่เห็นมีรถติดพิษเลยอะ
งานแต่งเขาดีพังเขา
อะไร
ไม่เห็นติดพิษเลย
ติดพิษมันเวลหก
พี่คิดว่าสินสอด
อะไรติดพิษเวลหกอะไร
ไม่ถึงอะไรติดพิษ
ขวานอะ
ขวานมันติดพิษเวลหกเวลสุดท้าย
มีหกขั้นเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
มันขั้นสุดท้ายถึงจะติด
ขวานแล้วนะ
เออ
ใช่เหรอขวานมีหกขั้นเลยเหรอ
มั้ง
ไม่ไม่ไม่
ขวานหรือสนับ
ไม่ใช่ขวานนี่แหละถามพี่ก๊อฟดิ
ว่าจะขอ
พี่ก๊อฟอยู่ไหนพี่ก๊อฟไม่มาเนี่ย
ถ้าสมมติไม่ติดพิษเขาเขาจะลงเอง
ยังไงนะ
ก็คือถ้าสมมติมีติดติดมีติดพิษเดี๋ยวเขาเขียนไว้ให้ว่ามีติดพิษ
ก็เนี่ยพี่ได้อัปเกรดมาอัปเดตมาเพิ่มอัปเดต Battle Axe Level สอง โอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage สามสิบห้า สามครั้งเท่า machete Battle Axe Level สองขึ้นไปเมื่อหมดเวลาเข้าตู้จะลดขั้นทันที เพิ่มสถานะ Poison ติดพิษลบ เอช พี หนึ่งต่อหนึ่งวิ การรักษามี สอง วิธีคือ Painkiller หรือเสียชีวิต
มีคนเดียว
ผมว่าหรือว่าเขาลืมเปิดสคริปต์วะ
อืม
ถามไม่หน่อยแล้วกัน
นั่นแหละ
ฝากหน่อยครับไม่ใช่
ก็ไม่มีไง ตอนนี้ไม่มีไง
Sound muted. Channel switched.
ไม่มี
พี่บิลลี่ผมขอดูขวานอัปเกรดหน่อยดิพี่พี่ลองแบบควักออกมาเลยมันมีมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะ
ข้อมูลมีขวานธรรมดาปะล่ะ
ไม่มีพี่
เคยเห็นขวานธรรมดายัง
เคย
เคยแล้วพี่เคยแล้ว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 
เฮ้ย Storm Hammer เอ้ยพี่อย่าตีผมนะ
เฮ้ยเฮียโคตรเท่แล้วมึงควันกูทำไมล่ะ
เสียงแปลกๆปะวะ เสียงว่าเสียงมาแปลกๆปะ
ไม่ต้อง
เสียงเหมือนค้อนนะพี่เหมือนค้อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Storm Hammer
พี่พี่
เฮ้ยเนี่ย โทษครับโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
ไอ้ดาวมึงมึง
เออ
เสียงค้อนอ่ะ
เสียงเหมือนค้อนนะ
ติดไหม
ถ้าขี้ใส่กูนะ
มึงติดพิษไหมมึงติดพิษไหม
ไม่ติด
นะ
ไม่ติดครับ
แม่งรถโคตรเยอะอ่ะ
เข้ามาชี้อ่ะพี่พี่โหคอ
เจ๊แม่ซื้อหนึ่งได้ถึงสองเสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ครึ่งหลอดทีเดียวครึ่งหลอด
เฮียรถเยอะใช่ไหม
โคตรหน่องเลยวะ
ตัวน่องเลยอ่ะ
เอาไปแล้ว
โคตรหน่องเลยอะ
อยู่ไหนครับ
โทษทีครับ
ตู้เหรอ นี่นี่นี่
อ๋อครับเฮ้ยพี่บิลลี่พี่ว่างานแต่ง
เลข
สินสอดเยอะปะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เยอะดิน้อง เดี๋ยวพี่ว่าจะทำขวานอีกอันนึง ก็พี่จะทำขวานเวลหนึ่งเวลสองแล้วพี่ก็จะทำสนับเวลหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างละอัน
เด็ก
อ๋อนี่คือ passion ของพี่ถูกไหมนี่คือ passion ของพี่ถูกไหม
ใช่ passion ใหม่
ขอบคุณครับ ไป
มามานี่
I show me.